นิยายเรื่อง อย่ามายุ่งถ้าไม่อยากให้ฉันร้าย ตอนที่สามไม่คิดว่าจะเจอคุณหนูอริสที่นี่เลยนะคะ อริสที่ได้ยินเสียงก็ทำแค่เพียงปลายตามอง พอเห็นว่าเป็นใครก็เดินเลยไปเพื่อไปร้านอัญมณีเวทต่อ แต่เดซี่ทักเธอทำไมไม่คิดจะทักทายสักหน่อยล่ะ มารยาทไม่มีเลยหรือไง เจ้าชายเจสันหรือคู่มั่นหน้าโง่ของอริสพูดขึ้น อริสได้แต่ร้องหือในใจก่อนจะหันกลับไปมองอเธอเห็นเดซี่แอบยิ้มที่มุมปากทำให้อริสคิดได้ทันทีโอ้นี่มันนางดอกบัวขาวในแบบนิยายที่เคยอ่านสินะ อย่าว่าท่านหญิงเลยค่ะเดซี่ผิดเองพอเดซี่พูดเสร็จก็ทำน้ำตาคลอจนเจ้าชายต้องเข้าไปปลอบใจคนที่มุงอยู่ต่างก็ซุบซิบกันคำของคนที่มุงดูรอบๆนั้นล้วนแต่ว่ากล่าวอริสอริสเองก็ปลายตามองด้วยสายตาเย็นชา คนแบบเธอนี่มันเจ้าชายว่าอริสเสียงดังแต่มีหรือที่อริสจะกลัวฉันจำเป็นต้องทักทายลูกสาวของบารอนด้วยหรอคะฉันเพิ่งจะรู้ว่าลูกสาวของดยุคจำเป็นต้องทักทายลูกบารอนด้วย เสียงของอริสนั้นไม่ดังและไม่เบาแต่เสียงนั้นมันกลับดังเข้าหูของคนที่อยู่ตรงนั้นทั้งหมดนั่นทำให้ทุกคนนึกขึ้นได้ว่าอริสนั้นเป็นลูกสาวของดยุคแต่อย่างน้อยเดซี่ก็เรียนที่เดียวกันกับพวกเราทักทายหน่อยจะเป็นอะไรไปเจ้าชายรีบพูดแก้ให้เดซี่ทันที อย่างนั้นหรือหม่อมฉันควรทักทายเดซี่ควรดีกับเธอทั้งทั้งที่เธอลากคู่มั่นหม่อมฉันไปทั่วเมืองนะหรออริสพูดความจริงข้อนี้ขึ้นมาทำเอาคนที่อยู่ตรงนั้นต่างนิ่งเงียบและใช่เจ้าชายเจสันเป็นคู่มั่นของอริส ทั้งสองมั่นหมายกันมาตั้งแต่เด็กแต่อีกไม่นานหรอกอริสได้แต่คิดในใจไม่ใช่นะคะท่านหญิงเดซี่ไม่ได้เดซี่พอเห็นคนเริ่มซุบซิบมองเธอเธอก็รีบพูดขึ้นมาด้วยความร้อนรนถ้าเธอชอบเจ้าชายก็เอาไปเถอะแต่รอเวลาหน่อยละกัน อริสพูดพร้อมกับมองหน้าของเจ้าชายและเดซี่ก่อนจะหันหลังกลับเพื่อไปร้านอัญมณีเวททำเอาทั้งสองคนที่ถูกพูดถึงถึงกับหน้าเหวอไปก่อนที่เจ้าชายเจสันจะเริ่มโกรธเดซี่เองแม้ไม่ได้แสดงท่าทางอะไรแต่ดวงตานั้นมันออกมาอย่างชัดเจนว่าโกรธเคือง ทั้งสองคนไม่ได้รู้เลยว่าเอริกที่แอบมองเหตุการณ์ต่างๆนั้นถึงกับแปลกใจกับอาการและสายตาของเดซี่หรือว่าที่ผ่านมาเดซี่เป็นแบบนี้มาโดยตลอด เมื่ออริสเข้าไปในร้านอัญมณีเวทก็เจอกับเจ้าของร้านเธออายุประมาณสี่สิบปีเธอชื่อว่าเลล่าอริสนั้นเรียกได้ว่าค่อนข้างสนิทสนมเพราะจริงๆแล้วอริสนั้นต้องให้เลล่าช่วยในหลายๆเรื่องนั้นรวมถึงเรื่องของอัญมณีเวทด้วย วันนี้จะมาเอาอะไรล่ะ เลล่าเดินออกมาจากหลังร้านก่อนจะไปนั่งที่โซฟารับแขก โดยที่อริสนั้นก็เดินไปนั่งด้วย เมื่อนั่งกันเรียบร้อยแล้วจึงได้เริ่มพูดคุยกันอย่างจริงจังเสียที ริทอยากได้อัญมณีเปลี่ยนลักษณ์แล้วก็แหวนกับพลังคราวนี้ขออีกแค่อย่างละหกชิ้น พอคุณพอจะหาได้เมื่อไหร่คะ อริสถามทันที เพราะของชิ้นนี้ค่อนข้างจำเป็นต้องใช้ด่วน แหวนกับพลังน่ะมีอยู่แต่อัญมณีเปลี่ยนลักษณ์คงต้องรออย่างน้อยอีกหนึ่งอาทิตย์ เลล่าพูดขึ้นนั่นจึงทำให้อริสค่อนข้างเครียดมากขึ้น ได้แต่สงสัยว่าจะทำยังไงดี อัญมณีเปลี่ยนลักษณ์ที่ตอนนั้นเจ้าซื้อข้าไป มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เปล่าแต่ช่วงนี้พลังบางอย่างของฤทธิ์มันค่อนข้างแปรปรวน มันเลยกระทบกับอัญมณีเปลี่ยนลักษณ์ อริสพูดตามความจริง เพราะพลังที่เคยขอจากพระเจ้าตอนนี้มันเริ่มส่งผลในการควบคุม และเกิดปัญหา แล้วแหวนกับพลังนี่เธอจะใช้มันทุกวงเลยหรือ เลล่าถามอย่างเป็นกังวล ก็ใช้มันทุกวงอยู่แล้วยิ่งตอนนี้ยิ่งต้องใช้เลยล่ะ แปลว่าพลังของเธอมันมากเกินไปแล้วใช่ไหม ถึงต้องใช้มันเยอะขนาดนั้น เลล่าสังเกตอริสก่อนจะถอนหายใจออกมา ฉันว่าถึงเธอจะใส่แหวนจนเต็มทุกนิ้วก็คงช่วยไม่ได้หรอก ฉันว่าเดี๋ยวฉันจะทำสร้อยให้ละกัน ฉันจะทำแบบที่เธอสามารถกักเก็บพลังได้มาก ถึงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเลือกให้พลังออกมาเท่าไหร่ก็ได้ แต่ไม่ใช่ในวันนี้นะยะ วันนี้เอาแหวนไปก่อน ส่วนอัญมณีเปลี่ยนลักษณ์ฉันว่าเธอต้องใช้ทีละสองชิ้นแล้วล่ะวันนี้มีให้เธอเอาไปใช้ก่อนได้สองชิ้น สนใจไหม เลล่าหันไปถามอริสในขณะที่อริสที่ได้ยินก็ดีใจกระโดดเข้าไปกอดเลล่า แล้วเอาหัวตัวเองถูที่แขนของเลล่า เลล่าใจดีกับริทที่สุด จากนั้นทั้งสองก็หัวเราะกันโดยที่ไม่รู้เลยว่าเอริกนั้นแอบฟังอยู่ข้างนอก หลังจากที่เอริกคิดได้สักพักก็ตามอริสไปที่ร้านอัญมณีเวทแต่ยังไม่ทันได้เข้าไปก็ได้ยินสิ่งที่หญิงทั้งสองคุยกัน น้ำเสียงและการพูดคุยนั้นแสดงถึงความสนิทสนมเป็นอย่างมาก แต่ที่เอริกสงสัยที่สุดนั้นคืออริสต้องการสิ่งของพวกนั้นไปทำอะไร ยิ่งอัญมณีเปลี่ยนลักษณ์นั้นอีก เอริกไม่เคยเห็นอริสใช้มันมาก่อน แต่คำพูดที่อริสพูดกับเจ้าของร้านมันแปลว่าอริสใช้มันมาค่อนข้างนานแล้ว ใช้เวลาไม่นานอริสก็ออกมาจากร้าน ก็พบว่าเอริกนั้นยืนรอที่หน้าร้าน ก็ได้แต่สงสัยว่าเหตุใดถึงไม่เข้าไป แต่ก็ไม่ได้ถามมันออกมา ก่อนที่ทั้งคู่จะนั่งรถม้ากลับคฤหาสน์ของตนในช่วงที่นั่งกลับเอริกได้สังเกตอริสจนไปชะงักเข้ากับหูข้างซ้ายที่ถูกเจาะอยู่สองรูมีอัญมณีแปลกๆที่ใส่ไว้สีของมันนั้นดูแปลกตาเป็นอย่างมาก คาดว่ามันอาจจะเป็นอัญมณีเปลี่ยนลักษณ์ที่อริสคุยกับเจ้าของร้าน ที่นิ้วมือข้างขวานั้นมีแหวนใส่อยู่สี่วงโดยที่ยกเว้นนิ้วโป้งเอาไว้อริสที่รู้สึกถึงการถูกมองก็หันไปมองเอริกก่อนจะสังเกตว่าเอริกมองนิ้วที่ใส่แหวนอยู่จึงเอามืออีกข้างมาปิดก่อนจะหันออกไปข้างนอกหน้าต่างเหมือนเดิม เอริกที่เห็นว่าอริสปิดบังไว้เพื่อไม่ให้ตนมองก็ยิ่งเกิดความสงสัยมากยิ่งขึ้นไปอีกเธอมีอะไรจะบอกฉันหรือเปล่า เอริกถามขึ้นไม่มีสิ่งใดที่จำเป็นต้องบอกคุณชายค่ะ แล้วเอริกพูดได้เท่านั้นอริสก็หันกลับไปมองเอริกสายตานั้นช่างว่างเปล่าจนเอริกนั้นเกิดใจสั่นแล้ววูบโหวงแปลกๆอย่าสนใจดิฉันเลยค่ะฉันมันก็เป็นแค่คนที่ร้ายกาจคนหนึ่งไม่คุ้มค่ากับเวลาที่ต้องให้ใครหรือผู้ใดมาสนใจเห็นดิฉันเป็นอากาศอย่างไรก็ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะค่ะ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไม่ได้พูดสิ่งใดกันอีก ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณที่รับฟังโปรดติดตามตอนต่อไป